สวัสดีครับ วันนี้ช่างกุญแจไทยเดินทางมาติดตั้งกุญแจรีโมทรถ Benz C180 นะครับรีโมทของเดิมกดได้ไม่ไกลนะครับลูกค้าต้องการให้ติดตั้งรีโมทชุดใหม่นะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับจะได้เป็นกุญแจรีโมทแบบพับ2ดอกนะครับ ด้านหลังมีโลโก้เบนซ์นะครับกัดก้านกุญแจนะครับเดินระบบให้ครบทุกอย่างนะครับเดี๋ยวทดสอบระบบรีโมทนะครับ ทดสอบนะครับ ล็อกครับไฟเลี้ยวกระพริบ1ครั้งครับ ปลดล็อกไฟเลี้ยวกระพริบ2ครั้งนะครับกดได้ไกลมากๆนะครับเดี๋ยวผมถอยมาไกลๆนะครับ ล็อก ปลดล็อกนะครับเดี๋ยวทดสอบระบบภายในรถต่อนะครับ ครับทดสอบระบบภายในตัวรถนะครับ ล็อกครับ ปลดล็อกนะครับใช้งานสะดวกกว่าเดิมเยอะนะครับกดได้ไกลมากๆนะครับรับประกันให้1ปีนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับลูกค้าท่านใดนะครับใช้กุญแจรถเบนซ์นะครับติดปัญหารีโมทกดได้ไม่ไกลนะครับ รีโมทกดยากนะครับโทรมาสอบถามได้เลยครับ 0826166655 บริการติดตั้งถึงที่ ถึงบ้านฟรีค่าเดินทางนะครับ